สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครู Nithinun Jareonwech สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ จากการเรียนการสอนนะคะ ก็เข้าใจถึงปัญหาในการเรียนเรื่องการลบค่ะ และที่ยากที่สุดสำหรับเด็กๆนะคะ นั่นก็คือการลบแบบมีการกระจายค่ะ นักเรียนหลายๆคนนะคะ จะนำค่าของตัวเลขในบางค่าประจำหลักที่มากกว่า ไปลบออกด้วยค่าของตัวเลขที่น้อยกว่า ทั้งๆที่บางครั้งตัวเลขที่มากกว่านั้นอยู่ในตำแหน่งของตัวลบค่ะ นั่นก็คือเด็กๆสลับตำแหน่งของตัวตั้งกับตัวลบนะคะทำให้การหาผลลัพธ์ของการลบนั้นผิดพลาดทุกข้อค่ะ ปัญหาเหล่านี้นะคะ คุณครูก็เลยคิดสื่อการเรียนการสอนนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจในการกระจายจำนวนจากค่าประจำหลักที่มาก ไปให้ค่าประจำหลักที่น้อยนะคะ โดยการให้นักเรียนเนี่ยเกิดความเข้าใจจากการพิสูจน์ และการลงมือปฏิบัติหาคำตอบได้ด้วยตนเองค่ะ จะได้เห็นภาพที่มาที่ไปของคำตอบอย่างชัดเจนนะคะ และเด็กๆก็จะไม่สามารถสลับตำแหน่งของตัวตั้งกับตัวลบได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าสื่อการเรียนการสอนของคุณครูจะเป็นแบบไหนค่ะ การลบแบบมีการกระจายค่ะ ยกตัวอย่างจากโจทย์ 394 ลบด้วย 126 คุณครูก็จะใช้ลูกปัดแทนสัญลักษณ์ของจำนวนตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้ 394 4 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ก็จะใช้ลูกปัดสีแดงแทนหลักหน่วยนะคะ ใส่ไปจำนวน 4 หน่วยค่ะ เลข 9 อยู่ในหลัก 10 ก็จะใช้ลูกปัดสีเขียวนะคะ ที่แสดงค่าประจำหลัก 10 จำนวน 9 ลูกค่ะ ในหลักร้อยของเราแทนด้วยเลข 3 ก็จะใช้ลูกปัดสีฟ้าจำนวน 3 ลูกค่ะ จะเห็นได้ว่าลูกปัดของเรานะคะ แทนด้วยจำนวน 394 ค่ะ เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ โดยการลบด้วย 126 นะคะ วิธีการนำจำนวนออกนะคะ เราจะต้องนำออกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้หลักหน่วยของเรามีจำนวนอยู่แค่ 4 หน่วย แต่จะต้องนำออก 6 หน่วย จะเห็นถึงปัญหาว่าตัวเลขในหลักหน่วยเนี่ยไม่พอให้นำลูกปัดออกใช่ไหมคะ เราจะต้องกระจายจากหลัก 10 ไปให้หลักหน่วยค่ะ 1 10 ของเรามีค่าเท่ากับ 10 หน่วย ดังนั้นเราจึงนำลูกปัดในหลัก 10 เนี่ยไปแลกลูกปัดในหลักหน่วยค่ะ ก็นำออก 1 10 นะคะ เพื่อไปแลกลูกปัดในหลักหน่วย จำนวน 10 หน่วยค่ะ
1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย 4 หน่วย 5 หน่วย 6 หน่วย 7 หน่วย 8 หน่วย 9 หน่วย
และ 10 หน่วยค่ะ เราก็จะเห็นว่าลูกปัดสีแดงที่แทนค่าประจำหลักในหลักหน่วยเนี่ยจะมีจำนวนอยู่ 14 หน่วยค่ะ ดังนั้นก็นำลูกปัดออก 6 หน่วยได้เลยนะคะ
1 2 3 4 5 6
เรามาดูนะคะว่าลูกปัดในหลักหน่วยของเราเหลือจำนวนกี่ลูกคะ
1 2 3 4 5 6 7 8
ลูกปัดในหลักหน่วยของเราเหลือจำนวน 8 หน่วยค่ะ ต่อไปนะคะมาดูในหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 เนี่ยเดิมที่มีอยู่ 9 ลูกนะคะ กระจายให้หลักหน่วยไปแล้ว 1 ลูกหรือ 1 10 ก็จะเหลือจำนวนอยู่ 80 นะคะ และจะต้องนำออกจำนวน 2 ลูกค่ะ หรือ 2 10 นั่นเอง
1 2
เรามาดูนะคะว่าลูกปัดในหลัก 10 จะเหลือจำนวนกี่ลูก
1 2 3 4 5 6
ลูกปัดในหลัก 10 เหลือจำนวน 60 นั่นเองค่ะ ในหลักร้อยของเรามีลูกปัดจำนวน 3 ลูกหรือ 300 นะคะนำออกจำนวน 1 ลูกก็คือ 100 นะคะ 1 ก็จะเหลือลูกปัดในหลักร้อยจำนวน 200 นั่นเองค่ะคราวนี้นะคะก็จะได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องแล้วนะคะ ในหลักร้อยเนี่ยเราเหลือลูกปัดจำนวน 2 ลูก ในหลัก 10 นะคะ เราเหลือลูกปัดจำนวน 6 ลูก และในหลักหน่วยนะคะ เราเหลือลูกปัดจำนวน 8 ลูก ดังนั้นก็ได้ข้อสรุปว่า 394 ลบด้วย 126 เท่ากับ 268 ค่ะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องการลบแบบมีการกระจายผ่านสื่อนวัตกรรมที่คิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหา เด็กๆจะเห็นว่าลูกปัดนะคะที่แสดงสัญลักษณ์ของจำนวนในค่าประจำหลักต่างๆเนี่ยจะช่วยทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในการเรียนเรื่องการลบแบบมีการกระจายค่ะ เนื่องจากว่าเราใช้สื่อการเรียนการสอนนี้นะคะ เพื่อให้เด็กๆเกิดความเข้าใจได้จากการพิสูจน์และได้ลงมือทำหาคำตอบได้ด้วยตนเองนะคะ เพื่อจะได้เห็นภาพที่มาที่ไปของผลลัพธ์อย่างชัดเจนค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูบีมใช้การจัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ โดยใช้รูปแบบ 4 สโมเดลค่ะ นั่นก็คือ สอน เสริม สร้างสรรค์ และสนุกค่ะ สอที่ 1 ของเรานะคะก็คือการสอนค่ะ เราจะใช้กระบวนการสอนแบบ CPA คือจับต้องได้ เห็นเป็นภาพ และเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ค่ะ โดยหลักการสอนนี้นะคะ จะทำให้นักเรียนเข้าใจหลักการทางคณิตศาสตร์ได้อย่างง่าย สอที่ 2 ของเราคือเสริม เมื่อนักเรียนมีองค์ความรู้พื้นฐานครบถ้วน ก็สามารถนำองค์ประกอบที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ ค่ะ สอที่ 3 สร้างสรรค์ โดยการใช้สื่อที่สร้างสรรค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากของจริงในรูปแบบที่จับต้องได้ค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะได้เกิดความคิดสร้างสรรค์ค่ะ สอที่ 4 สนุก นักเรียนของเรานะคะจะต้องมีความสุขและมีความสนุกสนานกับการเรียนรู้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูวิมก็ขอลาไปก่อนนะคะ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ